สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่ ID 10 นะครับสร้าง ID มาครบ 7 วันแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวรับเกียร์รองเท้าเรียวนาดฟรี 1 ชิ้นนะครับตาราง login นี่ 7 วันพอดีนะก็ได้ตั๋วกาชา5ใบนะครับรอบนี้ก็สร้างมา ช่วงปลายเดือนนะแบบไม่ได้ตั้งใจนะในส่วนของ ID 10 นะครับใครยังไม่ได้ติดตามนะก็ดูคลิปกันก่อนนะส่วนเปิดรับเพื่อนนี่จะเป็นเดือนหน้านะครับในส่วนของ ID 10 นะครั้งที่ 2 นะครับเพราะว่าการเปิดรับเพื่อนก็ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงคือครั้งแรกก็ เปิดมา 1 วันกว่าๆนะครับโอ้พันกว่าคนผมรับหมดนะรอบถัดไปก็รอดูเดือนหน้านะครับโอเคนะครับในส่วนของ ID 10 มีคนถามมาว่า ตัวของ ID ผมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะมันต้องดูตรงไหนนะนี่ ไม่ใช่เลขล้วนนะครับ เห็นแล้วนะไม่ใช่เลขล้วนนะครับก็มีตัวอักษรมาด้วยนะคือเป็นความเชื่อในเกมนะที่บางคนอาจจะบอกว่าID ที่เป็นเลขล้วนเนี่ยมันจะ โชคดีเป็นพิเศษนะครับผมบอกเลยว่าไม่เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับดวงจริงนะแต่สำคัญสุดก็คือการวางแผนอย่างที่บอกว่าถ้าได้วางแผนอย่างน้อยก็เหลือรูบี้เหลือตั๋วกาชาเอาไว้เปิดถ้าไม่วางแผนเนี่ยมันไม่ได้เปิดอะไรเลยนะอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเรารู้ step เนี่ยอย่าเปิดทิ้งเปิดขว้างนะครับบางรอบบางส่วนเนี่ยอาจจะแบบไม่ต้องรีบเปิดก็ได้อดใจรอสักนิดนึงเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้โอเคกว่านะครับ ในส่วนของ ID 10 7 Day Festival นะครับก็มาถึงวันที่ 7 แล้วนะครับอันนี้สำหรับ ID สร้างใหม่นะครับก็ 7 วันรับไปเลยเกียร์รองเท้าเรียวนาดแบบตึงๆรับกันได้เลยนะครับซึ่งนะครับในส่วนของเกียร์ 8 ดาวเรียวนาดอันนี้คลิปเมื่อวานได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมยังไม่ได้ฟันธงว่า เกียร์เนี่ยจะเป็นหูฟังเรียวนาดหรือเปล่านะเพราะว่าข้อมูลตัวเกมเนี่ยบางอย่างมันเป็น demo ก็คือตัวอย่างนะครับอาจจะไม่ได้นำมาใช้จริงหรืออาจจะนำมาใช้จริงเลยก็ได้อันนั้นเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะ ซึ่งคลิปนี้ spoil ก่อนเลยว่าเกียร์8ดาวบทสรุปอันนี้จริงๆน่าจะได้ฟังมาก่อนหน้านี้แล้วนะคือมีแจกฟรีอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ารอชม spoil แบบเต็มๆนะครับในไลฟ์ของเย็นนี้ 6 โมงเย็นนะครับที่ช่อง YouTube Line Ranger Thailand นะครับเป็นคิวของ TKrangers ดุงยุทธแล้วก็ GM นะครับ GM หัวหน้าใหญ่เลยนะ spoil ต้องไปดูกันเต็มๆเลยนะครับว่าจะมีอะไรได้ spoil ออกมาบ้างนะครับเพราะว่าเกียร์แจกฟรี 8 ดาวเนี่ยมีการแจกนะครับแต่ว่า จะไม่ได้แจกแบบง่ายๆนะครับก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บครบวงจรก่อนนะครับนิโนช็อปเว็บนี้ปลอดภัยไว้ใจได้ 100%นะครับผู้ใช้เนี่ย 2,000 กว่าคนแล้วนะส่วนสินค้าต่างๆบนเว็บมีเยอะแยะมากมายครับก็ขายไปแล้วกว่า 140,000 ชิ้นนะครับเข้าไปที่เว็บเนี่ยฝากกดสมัครสมาชิกเว็บก่อนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะก็ไปดูสินค้าต่างๆบนเว็บมากมายนะครับสนใจก็ตามกันได้เลยนะครับ ID ต่างๆนะครับมีตัว คู่เทพนะครับรอบนู้นรอบนั้นรอบนี้ไปดูกันบนเว็บได้เลยนะครับมีตั้งแต่ป้ายเหลืองป้ายแดงไปถึงป้ายเวลตำนานนะครับสอบถามเพิ่มเติมกดที่เพจ Facebook นิโนะนะครับกดจากบนเว็บได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะนิโนะช็อปนะครับสนใจสินค้าต่างๆนะก็ไปดูกันได้เลยนะครับเติม ruby ซื้อแพ็กเกจ ID ต่างๆก็ไปตามลิงก์ครับที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวกดรับให้ครบกันสักนิดนึงนะครับ อ๋อได้ยังได้ตัวแจกตัวซารี่ตัวนี้อยู่นะแต่ว่าเป็นตัวโอ้ ได้เหรียญตากิวด้วยนะครับ แล้วก็กบม่วงตึงๆอันนี้คือตึงหมดละ7 วันครับก็รับกันเกลี้ยงแล้วนะครับ event puzzle ก็ครบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆนะมันสะสมเฉยๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษจริงๆไม่ค่อยได้เก่งสักเท่าไหร่นะ โอเคนะครับโอ้โหขนลุงนะครับมาอีกเพียบเลยนะครับเขี้ยวมังกรคัมภีร์โบราณอันในส่วนของเกียร์8ดาวนะก็ได้อาจ spoil ไปเล็กๆนะครับว่าอาจจะมีในส่วนของวัตถุดิบใหม่เข้ามานะในการที่จะอัปเกรด ไม่ใช่อัปเกรดดิคือตีบวกต้องใช้คำว่าตีบวกนะมีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าพี่มีโอกาสไหมที่เกียร์7ดาวสมมุติว่ามีเกียร์7ดาวเดิมแล้วแบบอัปเกรดไปเป็น8ดาวต้องบอกว่าไม่มีโอกาสนะ 0% นะครับเพราะว่าอย่าง6ดาวก็ไม่มีชิ้นไหนที่สามารถอัปเกรดไปเป็น7ดาวได้มันเป็น patch ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่คือต้องเปิดได้โดยตรงนะ นะครับสมมุติว่าเป็นเกียร์7ก็คือต้องเปิดได้เกียร์7โดยตรงครับ อยากได้เกียร์8ก็ต้องเปิดให้ได้เป็นเกียร์8โดยตรงนะครับไม่มีนะไม่มีอัปเกรดนะอันนี้ก็เสียใจด้วยนะครับในเรื่องของ bug แพ็กเกจล่าสุดเมื่อวานปิดเซิร์ฟไปนะครับก็ทยอยแก้ไขตอนนี้ใครที่ยังเจอปัญหาอยู่นะครับอันนี้แจ้งกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะแจ้งเอาไว้ก่อนหรือไม่ก็ไลฟ์เย็นนี้ 6 โมงเย็นนะครับก็เดี๋ยวสอบถามกันในไลฟ์กันได้เลยจะได้ให้ทีมงานครับแจ้งปัญหาโดยตรงได้เลยเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตกหล่นอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมเล่าให้ฟังตรงนี้ นิดนึงนะซึ่งเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับที่ เพิ่งได้รับรู้มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับอันนี้ใช้คำว่ารอลุ้นก่อนอาจจะเป็นข่าวดีนะเพราะว่ากำลังทำเรื่องอยู่นะครับในส่วนของการ์ด Ranger เนี่ยก็คือ ราคาตามนี้นะครับก็299 บาทอยู่ที่ว่าจะไปซื้อช่องทางไหนนะครับก็420 ruby เนี่ยมันจะแบ่งเป็น7วันนะครับ7วันวันละ60 ruby นะครับสมัยแรกๆเนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยสักวันหนึ่งนะครับล่าสุดเหมือนจะพลาดได้1วันนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับส่วนข่าวเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีแพ็คประเภทที่แบบลดราคาจริงจังไม่มีแพ็คแบบราคาถูกยิ่ง ruby แบบราคาถูกๆเนี่ยอันนี้คือถ้าไม่นับเติมข้างนอกนะคือตัวเกมยังไม่เคยทำแพ็คแบบนี้ออกมาเลยนะครับจนทีมงานไทยเขาทำเรื่องขอเข้าไปเมื่อ นานมาแล้วก่อนที่จะมีแพ็คนี้นะครับว่าอยากจะให้มันมีแบบแพ็คลดราคา ruby มาสักหน่อยนะครับขอตัวเกมเข้าไปนะครับคือก็ยื้อกันอยู่นานนะครับสุดท้ายเนี่ยตัวเกมก็จัดมาให้เป็นแพ็คนี้ก็คือการ์ด Ranger แพ็คการ์ด Ranger ที่ไม่ได้มีการ์ด Ranger แต่อย่างใดนะมีแค่420 ruby แบ่งเป็นวันละ60 ruby 7วันนะครับคือตัวเกมเขาก็ทำให้แต่เขามีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องทำแบบนี้นะอย่างแรกที่ต้องรู้กันก่อนนะครับก็คือเป็นเรื่องของแท็กติกของตัวเกมนั่นแหละที่ทำไมเวลาซื้อแพ็กเกจเฮ้ยเสียตังค์แล้วทำไมไม่แบบแจกรวดเดียวไปเลยเกมอื่นเนี่ยบางเกมเขาก็แจกรวดเดียวไปเลยนะอันนี้คือเป็นแท็กติกของเกมนะครับที่เขาต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าเกมมาทุกวันนะครับแต่ถามว่าเฮ้ยเข้าเกมมาแต่ทำไมแพ็คเนี้ยถ้ามันพลาดลืมเข้าทำไมต้องเสีย ruby อันนี้คือตัวเกมเนี่ยเขาเหมือนเป็นข้อแลกเปลี่ยนมาว่าเฮ้ยจะทำแพ็คแบบนี้ออกมาแต่ว่าคุณต้องกดเข้ามารับเองนะถ้าเกิดพลาดก็คืออดนะครับอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ผมเชื่อว่าน้อยคนที่จะไม่เจอปัญหานี้ผมเองก็เจอนะครับแม้กระทั่งตัวทีมงานเองนะที่เขาเติมแพ็คนี้กับตัวเกมเขาก็เจอปัญหานะก็คือลืม login แล้วก็เสียไปนะครับ60 ruby 120 ruby 180 ruby เคยโดนกันมาหมดแล้วนะครับซึ่งตรงนี้พอนะปัจจุบันเนี่ยมีแพ็คอื่นๆเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วซื้อแพ็คอื่นๆเนี่ยก็จะมีแพ็คพวกที่ประเภทแบบเฮ้ยราคาก็ไม่แพงอย่างเงี้ยแพ็คเกจขนนกก็ถือว่าราคาไม่แพงครับตัวเกมเขาก็ ออกมาเยอะแล้วนะครับทีมงานไทยก็กำลังทำเรื่องขอไปครั้งหนึ่งนะครับว่าขอให้แพ็คนี้เนี่ยมันได้รับ ruby จนครบได้ไหมก็จะต้อง login เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าอาจจะเป็นแบบขอขยายวัน login ได้ไหมเช่นอาจจะเป็นพลาดได้3วัน4วัน5วันก็ว่ากันไปหรือไม่ก็ถ้าพลาดแล้วก็คือ ruby มาในกล่องของขวัญเอาแบบนั้นได้ไหมอันนี้นะถือว่าอาจจะเป็นข่าวดีกำลังทำเรื่องอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ ก็มีข้อมูลอะไรก็จะเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนคลิปนี้นะผมอัดคลิปเอาไว้ก่อนบอลจะเตะนะซึ่งที่เพจผม TKrangers เกมโซนนะครับก็ แจ้งไว้แล้วว่าถ้าคืนนี้อาร์เซนอลไปเยือนแมนซิตี้ครับที่เอติฮัดสเตเดียมแล้วไม่แพ้ถ้าผม ไปหาทีมงานแล้วแบบรู้ข้อมูลอะไรมาเนี่ยจะ spoil หมดเลยนะครับจะไม่มีกั๊กเลยนะครับแต่ถ้าเกิดอาร์เซนอลแพ้ตัวใครตัวมันนะก็ตาม step ไปนะครับซึ่งเย็นนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับห้ามพลาดนะว่า spoil ข้อมูลต่างๆของเดือนหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างแล้วก็ข้อมูลอัปเดตยาวๆทั้งปีเลยนะครับว่าจะได้ spoil อะไรมาบ้างเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมนะอันนี้เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเกียร์8ดาวเนี่ยต้องรอติดตามเลยนะครับว่าเขาจะแจกแบบไหนต้องใช้คำว่าไม่ได้แจกง่ายๆเหมือนตอนครบรอบที่ผ่านมานะครับมีนาคมเนี่ยที่แจก Ranger 9ดาวคือไม่ได้ง่ายตั้งแต่ผมไปขอใครติดตามก็จะเห็นว่าโอ้โหต้องไปนั่งแอปแบลกว่าจะได้มาพอได้มาก็ต้องทำภารกิจนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะเกียร์8ดาวมีแจกนะครับ1ชิ้นจะเป็นสายอะไรนะครับจะเป็นชิ้นแบบไหนรอติดตามนะครับค่าเกียร์ option จะทำเป็นยังไงนะแล้วก็จะแจกในรูปแบบไหนบอกได้ครับว่าไม่ได้ง่ายเข้ามาติดตามเข้ามาดูกันได้นะเย็นนี้ห้ามพลาดนะครับ โอเคนะครับ ID 10นะครับก็ ไล่ไปตาม step นะคือเราก็ทำคลิปสอนไปหมดแล้วนะครับว่า ทุกอย่างนะครับดวงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งน้องๆหลายคนก็สร้าง ID มาพร้อมๆกันใช่ไหมก็จะถามว่าพี่ผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นถือว่าพี่ step ไหมเอาจริงๆนะผมใช้คำว่า step ใคร step มันอย่างของผมเนี่ยเบื้องต้นผมเน้นไปที่ Ranger เป็นหลักนะครับซึ่งอย่างตอนนี้นะครับตัวอาเบโดบวก17ผมก็จะต้องไปเคลียร์ด่านยากแล้วก็หอคอยนะครับเอาให้ครบ จริงๆเนี่ยผมไม่ต้องรีบก็ได้นะคือการเปิดตู้กบเมื่อวานเปิดไปแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ดูนะว่าเปิดตู้กบได้กบ9ดาวเลยนะครับคือตรงนี้เนี่ยผมใช้คำว่า เปิดมายังไงก็ได้ใช้แต่ถามว่ารีบใช้ไหมถ้ารีบใช้ก็เปิดก็ได้อย่างผมไม่แน่อาจจะมีการเปิดอีกรอบนึงก็ได้นะในกรณีที่เฮ้ยต้องการรีบทำเป็น hyper แล้วเพราะว่าต้องการค่าแฝงนะครับถ้าเกิดทำค่าแฝงอัลเบโดได้เนี่ยมันจะโหดมากขึ้นนะครับถามว่าอัลเบโดจะโดน nerf ไหมมันต้องโดนอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะ nerf แล้วเนี่ยความเก่งนะครับค่าแฝงจะลดน้อยลงมากแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าเดิมเขาไม่ได้แบบแรงโหดจนน่าเกลียดนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คาดว่าถ้าโดนก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ น่าเกลียดนะส่วนท่านไอเนี่ยเราทำให้ดูไปตั้งนานแล้วนะครับว่าคริของท่านไอเนี่ยมันไม่ได้แรงมากตั้งแต่แรกนะครับ มันก็เลยตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันดูไม่แรงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเกียร์ที่ใส่ไม่เกี่ยวกับคริเลยนะ ยังมีคนเข้าใจผิดนะผมทำคลิปทดสอบให้ดูไปแล้วนะครับว่า ค่าแฝงพิเศษเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทางคริเลยจะเกี่ยวกับพวกค่าพลังโจมตีต่างๆเกียร์นะพลังโจมตี โจมตีไกลโจมตีเวทตามสายนั้นๆนะแล้วก็ พวกค่าความเร็วในการโจมตีนะครับมีผลทั้งหมดนะตีบวกพลังโจมตีนะครับแล้วก็อัปเกรดธาตุมีผลทั้งหมดพวกนี้ใช้คำว่ามีผลทั้งหมดนะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับทางคลินะเราทดสอบไปแล้วนะครับเพราะว่าค่าแฝงของมันเนี่ยความรุนแรงขึ้นอยู่กับ1พลังที่เราใส่เข้าไปนะครับกับ2จำนวนตัว buff ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเก่งๆด้วยนะผมทดสอบแล้วนะครับว่าแรงเท่ากันใส่ตามจำนวนแค่นั้นเองนะครับความรุนแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะเหมือนเกมเขารู้แล้วล่ะว่าแบบเฮ้ยแรงแบบเนี้ยมันหนักเกินไปนะครับเขาก็เลยเหมือนควบคุมตั้งแต่แรกเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยโคโรโบรอบนี้ก็จะไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหแรงแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนรอบเอมิเลียนะอันนั้นคือใช้คำว่าแรงแบบเอาเป็นเอาตายจริงๆนะ ฉะนั้นรอบนั้นเนี่ยพอโดน nerf ปุ๊บก็หนักนะครับหนักเลยแต่ปัจจุบันก็ยังถือว่ายังโหดกว่าตัวปกติเยอะนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ท่านไอเพื่อนเรียกท่านไอมานะครับแบบนี้ก็จะมีครินะครับ ท่านไอต้องวางพลังนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อ้าวทำไมไม่ขึ้นเลย โดน nerf หรือเปล่าไม่รู้ผมยังไม่ได้ทดสอบนะแต่ยังไม่ได้โดนนะข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้มานะก็คือยังไม่ได้โดน nerf แต่อย่างใดนะครับ มีเพื่อนเรียกออกมาอีก ทีมผมก็มีพลังนะ อันนี้ต้องรอดูนะผมยังไม่ได้ทดสอบแบบจริงจังนะแต่เบื้องต้นเนี่ยคือเดิมเนี่ยการเรียกเพื่อนออกมานะครับสามารถที่จะติดค่าแฝงได้นะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วครับ โอ้โหอาเบโดข้ามไปไม่ได้เลยโอ้โหแต่เพื่อนเรียกมาตึงๆเลยอ่ะกราบขอบคุณเพื่อนนะครับ บอสมันโดนอะไรเนี่ยทำไมมันบอกว่าเมื่อกี้ขึ้น อมตะรัวๆเลยนะครับ โอเคผ่านได้นะครับ ในส่วนของตรงด่าน17มีน้องบางคนบอกว่าถ้าทีมไม่ได้ถึงขั้นโหดจริงๆไม่ต้องโหดนะด่านมันโดนปรับง่ายมาเยอะมากๆแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย step ตัว Ranger นะครับของผมเนี่ยถ้าเป็น ID นี้เนี่ยถ้ามี Copy แต่ว่า reset อาจจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับ reset นี่มันต้องเล่นมานานสักนิดหนึ่งแล้วก็ต้องเปิดให้ได้นะ นะครับ อย่างแสงมืดเก่ามากลางเดือนพฤษภานะครับยังไม่บอกว่าเป็น Ranger ตัวไหนไปรอดูใน spoil นะครับ ไลฟ์เย็นนี้ห้ามพลาดมีหลายเรื่องจริงที่แบบว่า อยากจะให้รู้กันนะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆด้วยของปีนี้นะ จะได้แบบอย่างน้อยก็มีกำลังใจเล่นกันต่อไปนะครับ นี่ผมถึงขั้นสร้าง ID 10 มาแบบ เฉพาะกิจเลยนะจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะสร้างนะ ID นี้ตั้งใจว่า อีกนานครับไม่ได้วางแผนเลยครับว่าเฮ้ยจะสร้างเมื่อไหร่แต่ว่า พอเห็นเป็นแบบนี้ปุ๊บก็อ่ะสร้างให้ดูดีกว่านะเพราะแบบเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับว่าถ้าพร้อมก็ ทำเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดทำแล้วเปิดได้ของตัวเดือนนี้ครับโอ้โหดูนะเอเรนครับเอเรนเนี่ยข้ามโกงกว่าตัวของอาเวโดค่อนข้างชัดเจนนะครับดูนะครับ นะครับแล้วก็ไม่ได้ปรับ <laughs> nerf ลดลงด้วยฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แบบหลายคนมักจะบอกว่าโอ้ Ranger เดี๋ยวข้ามเดือนก็ต้องโดน nerf นะครับดูเอเรนเป็นตัวอย่างนะ นะครับเอเรนนี่ข้ามค่อนข้างจะไกลมากคือข้ามแบบค่อนข้างจะโกงนะ ฉะนั้นเนี่ยด่านตรงพวกนี้เนี่ยถ้ามีพวกตัวข้ามตัวก๊อปปี้ถ้ามีลำนำจะง่ายสุดนะครับมีลำนำก็คือ ผ่านไม่ยากไม่เย็นเลยนะครับถ้ามีตัวข้ามก็จะต้องถึกๆนิดนึงคือต้องให้มันข้ามไปไกลๆนะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ค่าแฝงอัลเบโดนะเนื่องจากว่ายังไม่ได้สลับร่าง วัตถุดิบของผมเนี่ยค่อยๆหานะเราไม่ได้รีบเร่งนะครับขนนกก็จะหมดแล้วนะ ค่อยๆฟาร์มครับคือเบื้องต้นตอนนี้การฟาร์มจุติของผมเนี่ยผมยังฟาร์มในด่านง่ายนะครับผมฟาร์มด่านง่ายสุดนะอาศัยใช้จำนวนขนนกเยอะเอาไว้ก่อนแล้วค่อยๆฟาร์มนะครับ โอ้อันนี้เดี๋ยวดูนะว่า อัลเบโดนะครับ จะข้ามไป ได้ไหมนะครับ step ตรงนี้มีบางคนบอกว่านะครับให้แบบเล่นแบบเยอะๆแล้วก็ยอมแพ้ไปเลยแบบยังไม่ต้องกดใช้ item รอให้ศัตรูมาตีป้อมเราแตกก่อนนะครับแล้วก็ ยอมแพ้นะแล้วก็กดโฆษณาดูนะครับเล่นฟรีเราก็จะได้ item เพิ่มขึ้นมา1ชิ้นคือมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำเทคนิคนะครับเหมือนกับช่องใหญ่ๆสมัยก่อนเลยแต่ผมไม่ได้ทำช่อง YouTube สมัยนั้น สมัยก่อนผมจะทำข้อมูลเป็น Facebook นะครับนะครับไปแจ้งข้อมูลหรือตามกลุ่ม LINE นะครับที่ ตามกลุ่มต่างๆแต่แบบกลุ่มไม่ใหญ่ผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มใหญ่สักเท่าไหร่นะก็ทำเทคนิคเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยผมรู้วิธีตรงนี้สมัยก่อนมันทำได้เนื่องจากว่าการกดพัดเนี่ยมันพัดแบบติด 100% นะครับแต่ว่าด่านยากเนี่ยมันพัดไม่ติด 100% นะ มันติดศัตรูนะครับศัตรูมีป้องกันต่อต้านไอเทมนะครับฉะนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้แบบนั้นนะ ฉะนั้นวิธีการค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับคือผมกำลังงงว่า ผมได้เกียร์รองเท้าเลียวนาดทำไมผมไม่เปลี่ยนไปใส่ให้กับอัลเบโดเนี่ย งงตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ตั้งใจจะทำ คอนเทนต์นะครับว่ารับเกียร์รองเท้าเลียวนาดตึงๆนะครับ นะครับที่เหลือก็จะเป็นเป้าหมายต่อไปนะก็คือเรื่องของดาวกระจายเลียวนาดวันนี้ login กันนานๆเลยนะอันนี้ได้แจ้งไปแล้วครับเดี๋ยวผมกดออกก่อน รองเท้า เรียวนาดนะครับที่ login 90 วันเบื้องต้นเนี่ยดาวกระจายก่อนนะคือต้องบอกแบบนี้ว่ายังไม่มีกำหนดตายตัวนะครับว่ากิจกรรมจะไปจบเมื่อไหร่ฉะนั้นเนี่ยสร้าง ID ตอนไหนนะครับก็สามารถที่จะรับได้นะครับจากการ login ผมโห ตีบวกให้มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่นะโอ้โหนึกว่าจะไม่มี วัตถุดิบในการตีบวกนะครับ อันนี้ก็ เล่นทุกอย่างในเกมบอกเลยนะครับว่าเล่นทุกอย่างในเกมตอนในสร้างใหม่เนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะมากจริงๆนะครับพร้อมกับของที่ได้มาเนี่ยผมว่าก็เยอะนะ ถ้าเล่นแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโหต้องเล่นกันจนหมดเนื้อหมดตัวเนี่ย มีพร้อมครับขนนกของผมเนี่ยก็เล่นได้อยู่นะ ดูว่าตีบวกได้เต็มไหมนะครับอันนี้คือใส่หมดตัวเลยครับ นะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับพฤหัสก็สมบัติเดี๋ยวผมก็จะไป ย้อนเก็บสมบัติให้เต็มนะตอนนี้คือสมบัติผมแค่เอาให้มันผ่านๆบอกโหยังไม่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสมบัติกันนิดนึงนะครับสมบัติค่อนข้างจะมีผลเยอะนะคล้ายๆกับ ตีบวกศักยภาพเลยนะครับที่บางจุดมันค่อนข้างจะมีผลเยอะนะของผมคือเก็บแล้วแต่ว่ายังไม่ 100% เพราะว่ามันจะมีด่านที่ เราเนี่ยไม่ได้เล่นวันพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์อันนี้ยังไม่ drop เลย โอ้โหมีไม่ drop ด้วยนะ นะครับอันนี้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ระดับ3นะครับมันมีเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะ พลังชีวิตของ Ranger นะครับยิ่งตรงแร่ธาตุนะครับค่อนข้างมีผลเยอะนะแล้วก็พลังของ Ranger นี่ครับยังมีอีกเพียบเลยนะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บกั๊กขนนกนะครับ เอาไปไล่เก็บนะครับนี่เพิ่มขีดจำกัดและธาตุสูงสุดมีผลนะ เดี๋ยวผมจะลอง เล่นให้ดูแล้วกันอันนี้เป็นแร่ธาตุสูงสุดอันนี้ไม่ต้องก็ได้มันจะมีลดแร่ธาตุของ Ranger นะ Ranger ก็จะลดแร่ได้เยอะเดี๋ยวผมค่อยไปไล่เก็บนะครับเหลือขนนกอยู่เท่านี้ละนะ220นะครับเดี๋ยวไปเล่นกันอีกสักรอบหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ถอดเกียร์อีกอยู่ดีโอ้โหอะไรกันเนี่ยถอดเกียร์ครับ โล่แห่งการปกป้องนะ bye bye ก่อนครับ อันนี้ผมจะยังไม่เอามาตีบวกนะเพราะว่าเกียร์ยังไม่มีก็จะต้องใช้ไปก่อนนะครับ สามารถที่จะ อ๋อยังไม่ได้นะ แบบนี้เราขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกนิดนึงเนี่ยเราอาจจะไปเปิดด้วยกาชา F ก็ได้นะ กาชา F นะครับจากการมีเพื่อนนะก็ หา Ranger ด้วยนะครับแล้วก็เกียร์อันนี้เกียร์ตรงนี้ เดี๋ยวมาเปิดกันนิดนึงคือ step สายฟรีครับมันต้องรู้ก่อนนะมันต้องรู้ก่อนนะว่าแบบเอ้ยอะไรอยู่ที่ไหนอะไรหายังไงนะครับ3 ดาวหลุดมาบ้างเถอะในนี้ มี3ดาวอยู่นะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวลองไปไล่ตีบวกกันนะครับ นี่เอาให้เต็มก่อน กด เต็มไหมเต็มที่ก็ขาดอีกเล็กๆน้อยๆโอ้โหขาดเอาไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก็ได้นะ ใส่อาเบโรไปเรียบร้อย ก็เอาพลังชีวิตกับหลบ skill ต้าน skill มานิดนึงครับเดี๋ยวไปเล่น ด่านยากอีกหนึ่งรอบนะแล้วเดี๋ยวไปเล่น PVP กันทิ้งท้ายนะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับในส่วนของ ID10 แล้วก็มาแจ้งเตือนกันนะ ว่าเย็นนี้นะครับ6 โมงเย็นห้ามพลาดเจอกันนะครับ นะครับแพลตฟอร์มเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น YouTube นะครับ Line Ranger Thailand เดี๋ยวลิงก์เนี่ยอยู่ที่เพจผมเดี๋ยวแปะไว้ให้นะ TKrangers Game Zone ครับแล้วก็เพจทางการเขาก็มีแปะเอาไว้อยู่นะครับ ฉะนั้นห้ามพลาดนะอย่าลืมนะครับคือบางคนยังคิดว่ายังอยู่ที่เพจ Facebook ทางการนะครับไม่ใช่นะเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องพัฒนาผมบอกไปแล้วนะครับว่าเกมเนี้ยเขาตั้งใจจะพัฒนาทุกส่วนจริงๆนะครับ ครับคือไม่ได้กลบกระแสกับไอ้พวกที่บอกว่าเกมจะปิดเกมจะปิดนะคือกระแสแบบเกมจะปิดเนี่ยมีตั้งแต่ปีแรกผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่ปีแรกได้ยินตลอดนะครับซึ่งก็แน่นอนมันต้องมาจากกลุ่มคนที่แบบว่า เอ้ยทำไมไม่เอา Ranger 3ดาวสักทีสมัยนั้นไงนะเปิดได้ Ranger 3ดาวคือแบบเอ้ยทำไมไม่เอาออกสักทีนึงพอมาถึงยุคเกียร์โหทำไมไม่เอาเกียร์ดาวต่ำๆออกนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังมีความจำเป็นอยู่สำหรับ ID ใหม่ๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบางจุดเขาก็เลยยังไม่ได้เอาออกอย่างเช่น Ranger 7ดาวแบบเนี้ย ก็ผมว่านะจริงๆเนี่ยน่าจะแบบลด rate การ drop ก็ได้ คือไอเอาออกเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำให้ถึงขั้นเอาออกนะเพราะว่าถ้าเป็น ID สร้างใหม่แต่บางทีเขาก็จำเป็นนะในส่วนของอย่างที่บอกนะ5 Ruby นะครับแล้วก็ขยายจำนวนศักยภาพมีผลนะครับค่อนข้างมีผลเยอะนะ สำหรับ ID สร้างใหม่ๆนะคือคนเล่นมานานแล้วก็จะมองอีกมุมนึงนะแต่คนเล่นใหม่ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเห็นใจซึ่งกันและกัน คือบางส่วนเนี่ยมีผลดีต่อระดับสูง ไม่มีผลดีต่อระดับล่าง บางส่วนมีผลดีต่อระดับล่าง ไม่มีผลดีต่อระดับสูง อย่างเช่นด่านวิ่งนะ ด่านวิ่งทุกวันเนี่ยยังเป็นข้อพิพาทกันนะ คือระดับสูงๆเนี่ยเขาไม่อยากเสียเงินเยอะไปมากกว่านี้แล้ว เขาอยากได้ของ แต่ว่าเขาไม่อยากเสียตังค์ไปมากกว่านี้ นะครับเขากลัวว่าทุกอย่างจะแพงขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แต่พูดในระดับล่างทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากหวานเจี๊ยบนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองตีกับทีมนี้นะเดี๋ยวดูว่าเราใช้ อัลเบโดนะครับดูว่าจะเป็นยังไงบ้างผู้พิทักษ์ไม่เลือกแล้วนะทำคลิปให้ดูแล้วว่าผู้พิทักษ์โซน่านี่ไม่ได้เรื่องจริงนะครับ เทียบกับ4ตำนานไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวดูดาวินชีนะ โอ้โหอัลเบโดตัวธรรมดา ไม่ไหวเลยครับผมจะเก็บกักเอาไว้1ตัวนะแล้วเดี๋ยวหากบดำอัลต้า3ตัวนะครับ โดนตีป้อมเลยอ่ะโอ้ นี่ไม่ไหวครับ สาเหตุเพราะว่า ตัวข้ามนะมันจำเป็นต้องมีตัวยืน support ข้างหลังอ่ะไม่ไหวก็ปั้นทีมกันก่อนหรือไม่ก็คัดทีมตีที่มันแบบเป็นทีมอ่อนๆสักนิดนึงคือสมมุติเราเจอทีมแบบนี้คนก็จะบอกว่าโหพี่เล่นไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยทำไมมีแต่ทีมโหดๆรีครับต้องรีเราต้องรีจนกว่าจะเจอทีมลีกแท้นะครับครับรีจนกว่าจะเจอทีมลีกแท้นะครับมันจะมีนะครับทีมที่แบบว่ามันเป็นแบบตัวแบบอ่อนๆเลยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ ปิดลีกไม่ได้เล่นนะครับก็โดนตัดคะแนนไปเรื่อยๆนะครับอย่างทีมนี้ นี่อย่างทีมนี้ก็น่าจะสู้ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับก็ทุกอย่างมีเทคนิคมีทางออกมีวิธีนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำตามไหมหรือจะรู้หรือเปล่านะครับจุดนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะ นี่ครับ เจออัลเบโดครับข้ามเข้าไปครับตึงๆเลยครับข้ามไปผมปล่อยเอาโคคิวทัสมายืนขวางนิดนึง ไม่งั้นไม่ได้นะ ป้อมโล่งเลยนะครับ ผมใช้แต่อัลเบโดอย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างต้องอดทนใจเย็นนะ step นะก็อย่างที่ผมบอกครับว่า ผมจะเลือกหา Ranger เป็นหลักก่อน แล้วค่อยทำให้มัน max ซึ่งทำให้มัน max เนี่ยถ้าสมมตินะครับเก็บกบฟรีไปจนหมดแล้วว่าอันนี้ก็อาจจะต้องไปเปิดกบนะครับแต่ผมเนี่ยมันยังหากบฟรีได้เยอะผมก็จะไม่รีบนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ย แสงมืดเนี่ยสมมติถ้าแสงมืดมาผมก็จะแบ่งละระหว่างนะครับเปิดเกียร์นะครับกับเปิดกบอันนี้คือจะแบ่งเปิดเลยอยู่ที่ว่าจะเปิดอะไรมากกว่ากันนะคือเปิดกบมันคือได้อยู่ที่ว่าจะได้กบอะไรนะครับแต่เปิดเกียร์นะ <laughs> มันอาจจะได้แบบเกียร์แบบที่มันใช้งานไม่ได้นะแต่กบเนี่ยสำหรับ ID ของผมเนี่ยมันได้ใช้แน่นอนนะครับ นี่เอาไปโดตึงๆนะอย่างที่บอกครับอยู่ในลีกแถวไหนหาทีมที่คิดว่าเราตีได้อย่าเพิ่งไปเล่นข้ามขั้นมากเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแบบโอ้พี่สู้ไม่ไหวนะครับไม่ยอมรีหากันเลย แล้วมันจะเจอทีมอ่อนๆได้ยังไงล่ะ บางทีเจอทีมแบบตั้งตัวเดียวมีนะครับผมเนี่ยเล่นมาเจอทีมแบบตั้งตัวเดียวนะครับ คือไม่รู้ตั้งเรียกแขกหรือว่าไงก็ไม่รู้นะมีเยอะแยะนะครับฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆศึกษาข้อมูลเกมนี้ เอาโอเควันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะก็ ID 10นะครับก็เล่นมาครบ7วัน 7 Day Festival ครบเรียบร้อยนะครับเป้าหมายก็จะเป็นเดือนหน้าแล้วเข้าสู่เดือนหน้านะครับก็ตั๋วกาชาที่ได้มาทั้งหมดนะครับ130ใบยังเหลือเลยนะ นะครับเปิดทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงเอาสัก2รอบพอ เผื่อจะแบบฟุกได้ท่านอายนะทิ้งทวนครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะครับก็จะ ปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะต้องรอดูประกาศจากตัวเกมนะครับ ว่าเขาจะปิดซ่อมบำรุงฐานทัพเนี่ยเป็นกี่โมงถึงกี่โมงแต่อย่างที่บอกว่าน่าจะเปิดช้าและน่าจะมีโอกาสที่จะเลื่อนไปได้อีกหวังว่าจะเปิดให้ได้ไวที่สุดแล้วก็เลื่อนให้น้อยที่สุดนะเพราะว่าอัปเดตใหญ่มากส่วนพรุ่งนี้6 โมงเย็นรอติดตามดูนะครับว่า อัปเดตอะไรกันเนี่ยเยอะแยะมากมายไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะท่านอายไม่อยากมาอยู่กับเราแล้วนะก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป้าหมายคือตกกระชากเปิดแสงมืดเดือนหน้านะครับแล้วก็ Ranger ตัวปกติก็เผื่อมันจะเก่งใช้คำนี้นะครับโซ ruby ของผมเนี่ยกักเอาไว้ 2,100 ruby นะเพื่อโคโรโบมิถุนายนนะครับโซ ruby ที่เหลือเนี่ยก็เปิดเกียร์ของเดือนหน้าเดือนหน้าในตู้กาชาก็มีเกียร์8ดาวนะครับแล้วก็ ruby ที่เหลืออาจจะมีการแบ่งเปิดกบบ้างหรืออาจจะเปิดเกียร์อย่างเดียวก็ได้อันนี้แล้วแต่เดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับว่าจะยังไงนะครับโอเคครับก็ทิ้งท้ายด้วยเว็บครบวงจรของ Nino Shop เว็บนี้ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% นะสินค้าต่างๆบนเว็บมากมายนะครับก็ไปดูกันได้นะครับID นี่มีตั้งแต่ป้ายเหลืองป้ายแดงเวลตำนานนะครับไปดูกันได้เลยนะครับเติม ruby นะแพ็กเกจต่างๆก็อย่างที่บอกนะตัวเกมน่าจะแก้ไขเรื่องของปัญหาบั๊กแพ็กเกจแล้วนะครับก็ไปเติมไปตุนกันได้เลยนะครับก็ ฝากสมัครสมาชิกเว็บนะครับแล้วก็ในส่วนของเพจด้วยนะ Nino Shop มีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็กดไปที่เพจของ Nino Shop ซึ่งก็กดไปที่บนเว็บได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเว็บ Nino Shop นะครับแล้วก็ที่เพจผมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะช่อง YouTube นะครับมาใหม่นะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาด spoil เย็นนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่เพจผมนะก็ไปกดติดตามนะครับกด sub นะครับกดกระดิ่งด้วยนะจะได้แจ้งเตือนนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ